อ๋อเชือกหนึ่งไอ้เหี้ย
เอาละอดอดทน ย้ายเกาะมาเพื่อหนีปัญหา แต่นี่เจอปัญหา เฮ้ยน้ำ
โอเคน้ำมาแล้ว
ปัญหาถูกแก้แล้วน้ำ ขอกินไปอึกหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย
ป่วยเหอะ
เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มอยู่ เพิ่มอยู่ ปลามะ
อ๋อ อืม
ได้ อ่า ปลาแค่นี้มึงยังจะแลกเหรอ
กู กูไม่มีไอ้เนี่ยกูไม่มีให้ขึ้น
เฮ้ยนี่ไงมันต้องไอ้ไอ้ที่ปิ้งข้างๆต้องใช้เนื้อเล็กว่ะ
ขึ้น กู กูมันไม่มีให้กูใส่อะโคตรเหี้ยเลยวะ
มัน มันเอาเนื้อใหญ่ที่พื้นไปก่อน แต่สีมันเหมือนเนื้อเน่าเลยอะ
วางไว้ให้เห็นชัดๆแล้วกันวางตรงทรายเลย กินกินอาหารที่หล่นจากทรายหอยเยี่ยมเลย
<laughs> ปรุงรสไง
โอ้ยพริกไทยนะ
ถ่ายจากธรรมชาติ
อ๋อกูไม่
กูจะทำอะไร
กูไม่มีให้กด E เลยอะ
เต็มแล้วปะอันบน
เกมแม่งโคตรขี้งกเลยอะ
เหี้ยพื้นที่ นี่สุกยังเนี่ย
อ๋อ อ๋อกินน้ำหน่อยเหี้ยไม่ไหวแล้ว
เหี้ยเนื้อใหญ่ เนื้อหมูใหญ่ เดี๋ยวมอก เดี๋ยวมอกเลย
เออต้องสงสัยต้องให้มึงแบบอันนี้วางเอาไว้ วางเนื้อ
เนื้อ
ใบปะ
ใช้ใบเหรอ
อ๋อใบปาล์ม ไม่มีกูนี่หว่า
ใครอุ่นไมโครเวฟ
กูไม่รู้
ไมโครเวฟ มีเนื้อสุกแล้ว
โอ้
เนื้อกลางสุก
ไม่ ไม่ไหวแล้ว กินอะชีวิตจริงไงเหี้ย
<laughs> กินเลย แยงปู
โอ้
<laughs> ถ้าอีกเกมหนึ่งตายห่าวันนั้นแหละ
ไปเลย เดดฟอลเลอร์
เออ
อ๋อโอเค ใบปาล์มเยอะนะทำไมตัดออกมาแล้วเหลือห้าใบไว้
<laughs> ใบมะพร้าวเหรอ บอยไม่พ้น
โอ้เต็มแล้ว อ๋อ
มหากองใบมะพร้าว
อืม
คิดไงกับจุดไฟเลยวะ
อืมจุดไฟเลย
เผาเลย
เอาให้หมดเลย
อะ
อ้าว อืม
แยงหาปูหาปลา แยงปูแยงปู
ยี
อะ แทงปูแดงได้ปูเหลืองคืออะไร
อืม <chuckles> ไอ้น้องโคตรไอ้น้องเลยวะ เออไม่ไหวแล้วเออ
เออ เออ เนื้อกลางสุดแล้วอ่ะ
เอาลองไปกิน เอาให้ไหม้เลยไหม
<laughs> เนื้อแร เนื้อแรจากเชฟ
อืม เดี๋ยวนะอันนี้น่าจะยังเปล่าวะ
เนื้อใหญ่ยังอ่ะไอ ไอ้กรมหึมา
เออกูเก็บมาไว้ <chuckles> เดี๋ยวให้มึงใส่ไว้ เออ
สะ
อันนี้ยัง อื้อฮือ ไอ้เหี้ย โอ้โฮอย่างฟินเลยว่ะ ขอกินในชีวิตจริงบ้างได้เปล่า
อืม เห็นแล้วกูอยากกัดหน้าจอ
เออ
เคี้ยวหน้าจอเลยหยิบมากัด
หิวน้ำชิบหายเลย
น้ำเพิ่มอยู่
ผมนี่ตัดเลย
เพิ่ม Cooking Level up
อืมเป็นเชฟแล้วไอ้น้อง
เชฟ เชฟกระทะสนิมอะ
อาลีดี
อ่า เลยมองเหรอ ถังเหรอ เอา เอาออกไง ไม่ต้องการ อ่ะ
เออ
ออกไม่ได้ข้างๆ เออ ฮัลโหล ดีเลย
เออ
อาหารสุกยัง
จบแล้วปะวะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรอยู่ ไป
เช็ดเค เออ
ทำไมกูเอาไปย่างไม่ได้อะ
กูกำลังขึ้นอยู่ไอ้
<chuckles>
ไก่ตาย เฮ้ยกล้องส่อง
กี่นาทีละ
ทางกุย แปด
สิบแปดอะ
แปดแปดแปด
เอาไปอีกสองนาทีแล้ว ไม่ไหวกินแล้วอื้อหือกินเนื้อก้อนโตไอ้เหี้ย โหเต็มเลยวะ
ของอะไรวะ
เต็มปะวะเหี้ย เป็นเหี้ยอะไรวะแม่งบั๊กเหี้ยอะไรไม่ให้กูย่างเนื้อไอ้สัส
คนใกล้ตายมาดำน้ำ มันขึ้นว่ามีกล่องเหรอ ฟองฟองคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยกูเผลอกินเนื้อเน่าเยี่ยมไปเลยวะ
อร่อย เนื้อเน่าอร่อย
อืม
ไหนกล่อง Is this a door? มาซากเรือแล้ว
เออ
กูดู ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ คือมันมีกล่องอ่ะ แต่กูก็รูทไปแล้วอ่ะ
เออ รู้
It's a Lucy now.
เอ๊ะ
It's wing bing for
ดื้อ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 
What's on one one more
ดื้อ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 
อะ
มั่วจริงไง
กูนิ่งเลย มึงมีเชือกวะ
ตืดตืด ไม่มีวะ
กูกูลอยน้ำแล้ว
อ้าวตายเหรอ
<laughs>
อ้าวตายตายเลย
ตาย
ไหนวะเนี่ย เชือกเหรอ
ตรงกระโดง
มันต้องใช้เชือกเหรอวะ
คาบันดิตอะ
อ๋อ
บัณฑิต บัณฑิต นาฬิกาชีวิตกูกำลังร้อง
เออร้องดังด้วยไอ้เหี้ยกูก็ได้ยินไอ้สัส
กูกำลัง ชมชมท้องฟ้าอยู่ตอนเนี้ย
ที่ไหนวะ ดำนะ เนาะ
ขากูพับด้วยอะ
มีเชือกแล้วก็ไอ้ผ้า นึง โอ้ยตัดก่อนตัดก่อน
อีดิทอีดิท
นอนตรงไหนวะไหน
อีดิท นอน ขวาเอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย ตรงเรือ
คราฟก่อน โอ้โหแม่งเอ้ย แล้วแม่งกลืนกินกับหญ้าด้วยไอ้เหี้ยไฟเบอร์เนี่ย
<laughs> กูกำลังดูริงบิ้งฟอร์แล้วมันฉกกูไปเลย
เฮ้ยเหี้ยฉลามเหรอ
<laughs>
เก็บดิ
เออ
โอเคไปเอาผ้าที่บ้าน เฮ้ยนี่ไงผ้าอื้อหือ
ลิงฟอ
โอ้ย ขับเชือกก่อนไอ้เหี้ย
เชือกร้าย
ตรงเรือไอ้ตรงเสาปะวะ
เออ เสาสั้นนะ ที่มันเหมือนเป็น คล้ายๆ เสาไฟ เห็นกูลอยปะ
เห็นเห็นรอยอยู่
<laughs> กูกำลังชมจันทร์อยู่
<laughs> แล้วมันต้องทำไงชุบ
กดคลิกวะกด E
เอ้ย ลึกอยู่นะเนี่ย อ๋อต้องใช้นี่ด้วยปะ ไอ้นี่ไงให้ใช้แบนเดจ
อ๋อ
ตื่นเนี่ย
อ๋อตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเนี่ย
ตื่นแล้ว กลับเลย กลับเลย
อ๋อ
ที่มันฉกกู
อ้าว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยทิ้งทำไมล่ะ มัว sleep and fall
คุณต้องนอนเดี๋ยวนี้ แล้วบั๊กกูยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยไอ้บั๊กให้สร้างอะไรอย่างน่ะกูเผลอไปกด
โอเค
ได้ค้อน โอ้
โอเค Healing Factor โอ้ เหลือแค่ย่างเนื้อ เออ เออยังดีกว่า เดี๋ยวนั่นปูนี่หว่า
ไหนวะ
<chuckles> พอเลยอะ
เอ้ย ปูน
ปูร้าย อืม
กูยก กูยก
เนื้อไหมเอ้ยหมูอีกแล้วอี
กูยักกูยัก ยัก กูยัก
อ้าวมึงวิ่งไปไหนเล่า
อ๋ออ๋อกระปิวเลย
เออตัวกระจาย ไอ้น้อง
ยัก
ไอ้นะ
ยัก
Oh, it's disgusting.
โอ้มีไม้เต็มเลยว่ะเราต้องได้เรือแล้วแหละเฮีย
เรือ คุณจะได้เรือหรือไม่
คุณจะ sleep and fall
อิสวังสกวังกองกอง
อ่าโหนนึกเลยโหกล่องเพียบเลยโอมเหี้ยฟาร์มฟาร์ม
คุณเจอถังน้ำมัน คุณจะเจอถังน้ำมันหรือไม่
อุ้ยเหี้ยกล่องเพียบเลยโอมเหี้ยกลายเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์แล้ว
อะไรวะ <laughs>
กล่องเยอะขนาดนี้
กอง
เราสามารถสร้าง Transformer ได้หรือไม่
เขาจ้องจะทรานฟอร์เมอร์สิคุณ
เอออ๋อ
อะไรวะ
คือกูต้องมีใบพัดด้วยเหรอหรือยังไงหรือกูต้องวางในน้ำ
ไม่รู้
อ้าวทำไง
มึงจะทำอะไรวะ
ดูดิเห็นไหมเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยต้องหาตุ้มๆปะตุ้มๆลอยน้ำ
กู ไอ้ไอ้นี่ป่ะยางห่วงยางป่ะ
ยาวตุ้มๆลอยน้ำ
ยางล้อรถอะ
ตามตามหน่อยนุ่งคุณจะตุ้ม
รับไหม
อะมันขึ้นไม่หยุดเลยไอ้ที่ให้คราฟอะกูเจอถัง
มึงแถวนี้ไปแล้วใช่ป่ะสำรวจแถวนี้ไปแล้วใช่ป่ะใกล้ๆเนี่ยข้างหลัง
เฮ้ยกูเจอถังกูเจอ
ไปเลยอีกูซ่า
อะ
<laughs> หามันแมรี่ อุ้ย
ไอ้ฉลาม ไอ้หลามจ้องจะเล่นกู
เฮ้ยช่องจะเล่นเลยอะ
อืมเรียกฉลามหัวค้อนด้วย
อ๋อ
ฉลามหัวค้อนว่ายไวมาก แล้วน้ำขึ้นหรือเปล่า
แล้ววะ
อย่ามานะ
ไลออนฟิช ปลาสิงโต
กูเจอฉลามหัวค้อนมันมันแคมป์กู
โอ้โหทะเลแม่ง ถ้าปรับภาพสวยได้นะอลังการมากเลย แต่ตอนนี้ได้แค่นี้อะเอาแค่นี้ไปก่อนนะ
อันนี้น้อง ไปแล้ว
โอ้ยปลาดาวเยอะยังวะ
โอ้ รู้อะไร
ไอ้เหี้ยเต็มไอ้สัส
แคป
เอา
เอานิ่งแล้ว เอา เอาทิ้งแล้ว
เออ
บลู เอา ปูบักแล้ว
โอ้บัก โอ้บัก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 
บักบักบัก บัก
โอ้ย เก็บของเลย
หาง
อืม
จุดทอง ของยกของวิโซส
อะเลิกบันทึกได้แล้วมั้งเดี๋ยวดูยาวไอ้เหี้ย <chuckles>
เดี๋ยวต้อง research ยาวเลย
อืม
ดูไรอ่ะ
ลงแบบแบบไม่ต้องตัดด้วย
<laughs> ดูยาวดูยาวจบแล้ว จบไม่ไม่บอกกล่าวให้ดูอะไรอ่ะดวงอาทิตย์ไงแสบตาซะเอาของแมกบางหมดเลย
อืม
ดูอะไรอ่ะดู ดูดูดู ดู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 ถังอ่ะ
อืม
จบนะจบจบแล้ววะ